คือการที่คุณมีของดีอ่ะแล้วคุณขายไม่เป็นเท่ากับสิ่งที่คนอื่นเห็นเนี่ยคือคุณไม่มีของดี คือไอเดียดีกับขายไม่เป็นเนี่ย concept มันก็คือว่าเวลาเราเจอใครสักคนหนึ่งเราจะเลือกคนเข้ามาทำงานเราจะเลือกเอเจนซี่เข้ามาร่วมงานเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าบริษัทนั้นเก่งพี่เขาเก่งมากเลยนะเขาจบมหาลัยดังนะรู้ได้ไงเรารู้ก็ต่อเมื่อเราคุยกันคำว่าคุยกันคือคุยกันรู้เรื่อง และเรารู้ว่าเขารู้จริงการที่คุณมีของดีแต่คุณสื่อสารไม่เป็น คนภายนอกจะเห็นว่าคุณ ไม่มีของดีแต่ตรงกันข้ามคู่แข่งของคุณเนี่ย แม่งไม่มีของดีคือการที่คุณมีของดีอ่ะแล้วคุณขายไม่เป็น เท่ากับสิ่งที่คนอื่นเห็นเนี่ยคือคุณไม่มีของดีในขณะที่คู่แข่งคุณสมมติไปสมัครงานก็ได้คู่แข่งคุณเลยแม่งไม่มีของดี แต่พูดโคตรเก่งเลยแล้วสุดท้ายพอไปทำงานจริงๆเนี่ยเขาได้งานด้วยนะเงินเดือนดีด้วยนะไปทำงานจริงเนี่ยทำไม่ได้จะดีสักแค่ไหนถ้าคุณมีของดีแล้วคุณพูดได้ดีนำเสนอได้ดีแล้วพอไปทำงานจริงๆอ่ะเขารู้เลยว่าตัวตนของคุณจริงๆเนี่ยมันเก่งคำถามคือสิ่งไหนมันยากกว่ากันระหว่างมีของดีแล้วฝึกทักษะการนำเสนอการสื่อสาร หรือ มีทักษะการนำเสนอการสื่อสารเลยนะแล้วมาหาทางสร้างตัวตนข้างในให้มันเก่งเก่งจากแก่นเนี่ย ทำเปลือกเนี่ยไม่ยากแต่ไม่ได้ง่าย กระบวนการเก่งจากแก่นจนกระทั่งเราห่อหุ้มคนเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากกระบวนการคิดข้างใน คุณเข้าใจ หัวใจหลักของความเก่งคือคุณเข้าใจ คุณรู้ว่ามันเอาไปใช้ยังไง และคุณสามารถนำเสนอหรือสื่อสารได้ตรงใจของคนฟัง เรื่องเดียวกันคนฟังสามวัย เราต้องเล่าคนละรูปแบบกันถ้าต้องเล่ากลยุทธ์การตลาด ให้เด็กป .4 ให้คนที่อายุ 30 กับให้อาม่า 80 ฟัง คุณจะเล่าเหมือนกันไหมประสบการณ์จริงเลย ที่ต้องไปนำเสนอแผนกลยุทธ์การตลาดคอนโดซึ่งไม่ได้คิดอะไรมากเลยเตรียมไปปุ๊บเนี่ยก็มีทีมงานนั่งกัน 6-7 คนแล้วอยู่ๆเขาบอกว่าอย่าเพิ่งเริ่มคุณมิ้นรอแป๊บหนึ่ง ท่านประธานตัวจริงมา ท่านประธานตัวจริงมาเป็นอาม่าคนหนึ่งถือไม้เท้ามานั่งหัวโต๊ะ อาม่าบอกอ่ะ ก่อนอีจะเริ่มอาม่าเอาเครื่องอัดเสียงออกมาตั้งอ้วแก่แล้ว ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอ้วขออัดหน่อยนะจะได้ไปฟัง2รอบพี่ก็เล่าแผนการตลาดคอนโดใช้เงินเท่าไหร่ว่าไปนู่นนี่นั่นลูกชายท่านประธานก็หันมาถาม ว่า คือที่เป็นที่อาม่า มายังไงดีอ่ะ อาม่าบอกไม่ต้องเรียกใครมา present ละอ้วเอาอีนี้อีนี้พูดแล้วอ้วรู้เรื่อง เรื่องยากๆอีพูดให้เข้าใจง่าย เอา quotation มา เซ็นเลยพี่ควักเอกสารขึ้นมาเป็นการได้งานที่เร็วที่สุดในชีวิตคือ15นาที present จบอาม่าเซ็น แล้วเราก็ทำการตลาดอาม่าขายคอนโดเนี่ยอยู่ย่านสุขุมวิทเนี่ยหมดโครงการ 3,000 กว่าล้านให้เราไปทำบ้านต่ออีก ให้เราไปทำโครงการอีกอันหนึ่งต่ออีกทั้งหมดเนี้ยลองคิดดูนะว่าทีมงานเตรียมมาหมดดีเลย และพี่นำเสนอไม่เป็น พี่กำลังทำลายโอกาสทางธุรกิจ ของทุกชีวิตที่ทีมงานเตรียมมาให้เนี่ย โดยที่พี่ไม่รู้ตัว ดังนั้นถ้าคุณจะเป็นนักการตลาด ตัวจริง คุณจะต้องสามารถนำทุกสิ่งที่ทุกคนเตรียม แล้วคุณสามารถสรุปและนำเสนอให้เข้าใจง่าย ให้รู้สึก ว่าใช้ได้จริงๆ และตัวคุณเนี่ยเมื่อถึงเวลาแล้วไปใช้จริงๆได้ด้วยนะ ไม่ใช่เก่งแต่พูดนะ คุณต้องทำเป็น แต่คุณไม่จำเป็นต้องทำ แยกกัน ทำเป็นแต่ไม่จำเป็นต้องทำ คุณถึงจะเป็น Real Marketing Manager ได้ และถ้าคุณถูกใจคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อคุณจะได้รับเนื้อหาดีๆ เวลาเรามีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เข้ามาโพสต์ในช่องทุกๆอาทิตย์ครับ